สวัสดีครับ กระแสไทยลีกครับ วันนี้มาเจอกันวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้มีไทยลีก 1 นะครับ กับลีก้าวันของอินโดนีเซียมาฝากกันนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกครับ ไทยลีก 1 ครับ 18 นาฬิกา เมืองทองยูไนเต็ดครับ ทีมอันดับ 4 เปิดบ้านรับการไปเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 11 นะครับ เมืองทอง 19 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับ มี 32 แต้ม 5 เกมหลังฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ชนะ 4 แพ้ 1 ผลงานดีจนขยับมารั้งอันดับ 4 ของตารางในเวลานี้แล้วนะครับ ล่าสุดก็บุกชนะสุโขทัยไป 3-1 ส่วนผลงานในบ้านก็ยอดเยี่ยมเช่นกันชนะรวดมา 4 เกมติดนะครับ เกมนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นติดโทษแบนนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับแนวรับมิติสตองโดอาลีซิโซโกโอตาโคนอฟ แล้วก็จอห์นสตรานะครับ ในขณะที่แผงมิดฟิลด์จะเป็นสรวิทย์พานทองนะครับ มีกสิเดชเวชยวงศ์นะครับ แล้วก็พิชาอุทราในขณะที่แนวรุกจะเป็นปรเมศวร์ อาจวิไลเอมิลโรแบ็กแล้วก็ เมลวินลอเรนเซนนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างครับ เชียงรายยูไนเต็ด 20 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 11 นะครับ มีอยู่ 23 แต้มก็ชนะแพ้สลับกันมา 5 เกมติดแล้วนะครับ ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะนครปฐมไป 3-0 เกมเยือนเนี่ยถือว่าเป็นจุดบอดของเชียงรายเลยนะครับ ไม่ดีนะครับ ก็ ชนะ 1 แพ้ 4 จาก 5 เกมหลังก็ถือว่าไม่ดีเลยนะผู้รักษาประตูเกมนี้จะเป็นอภิรักษ์วรวงศ์นะครับ ที่เหลือก็มีจูเลโอเซียซ่า ธนศักดิ์ศรีใสนะครับ จอนาตาแวซูล่า มีทางด้านของธนวัฒน์พิมโยธานะครับไฮสจวตทักดนัยใจหานลาฟนะครับ คาร์ลอสอูดี้ลีซุงวอน แล้วก็สิทธิโชคกันหนูนะครับ การพบกันของคู่นี้เนี่ย 5 เกมหลังเป็นเมืองทองที่ชนะไป 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 เกมสถิติ ในการเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าเชียงรายก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบเท่าไหร่นะครับ เลกแรกเนี่ยเล่นในบ้านเชียงรายเชียงรายชนะไปได้ 3-1 เกมนี้หน้าเสือเขาให้เมืองทองบังคับชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไปคือ เสมอไม่ได้นะครับ 1 ประตูก็ไม่พอนะในเกมนี้ต้อง 2 เท่านั้นสำหรับเมืองทองผมมองว่า แม้ว่าช่วงหลังจะฟอร์มดีสำหรับเมืองทองแต่เจอเชียงรายทีไรเนี่ยมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกมนี้ผมว่า เชียร์ไปที่ทีมเยือนกว่างซงเชียงรายยูไนเต็ดละกันผมว่ามุมเสมอพอมีนะครับแพ้เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน 1 ประตูนะ คู่ถัดมา 19 นาฬิกาเป็นนครราชสีมาทีมอันดับ 10 เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรี FC นะครับทีมอันดับที่ 7 นครราชสีมาเจ้าถิ่นเนี่ย 20 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 7 นะครับมีอยู่ 25 แต้ม ก็ต้องบอกว่า 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกมล่าสุดก็คือบุกแพ้ทรูแบงคอกไป 1-2 นะครับส่วนเกมในบ้าน 5 เกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็ลุ่มๆดอนๆอยู่จริงๆเป็นทีมที่มีจุดแข็งในบ้านนะสำหรับนครราชสีมา เกมนี้ก็ไม่มีตัวแบนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นธนชัยหนูราชแนวรับก็มีณัฐนันท์เบี้ยสำริดนะครับนิกอันเซลณัฐพงษ์สายริยาธนิสรไพบูลย์กิจเจริญมิดฟิลด์ก็สยามยับณัฐวุฒิเจริญบุตรนะครับเกคูล่าในขณะที่แนวรุกจะเป็นเดวิสันกับเดนิสมูเรโร ส่วนทีมเยือนราชบุรีกันบ้างราชามังกร 20 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 6 มี 30 แต้มนะครับก็ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 เกมติดนะแบ่งเป็นชนะ 4 เสมอ 2 นะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอลำพูนวอริเออร์ไป 1-1 ส่วนเกมเยือน 5 เกมหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับก็บอกว่าไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดเช่นเดียวกันก็แบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 3 สำหรับเกมเยือนนะก็ช่วงหลังผลงานดีนะครับเกมนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นชุติเดชมั่นเชิงคำนะครับแนวรับจะมีมูตอมโบโจนาธานเข็มดีเกียรติศักดิ์เจียมอุดมเจสซี่เคอเรนนะครับมิดฟิลด์จะเป็นตาหน้ากฤษณนนท์ศรีสุวรรณจักรพันธ์แก้วพรหมทัศสุยะธนากะนะครับในขณะที่แนวรุกจะเป็น NG ว่าการพบกัน 5 เกมหลังเนี่ยนครราชสีมาชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเลกแรกเนี่ยเป็นราชบุรีที่เปิดบ้านอัดทางด้านของนครราชสีมาไปถึง 4-0 เกมนี้หน้าเสือเนี่ยเขาให้ทีมเยือนครับราชบุรีบุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะผมมองว่า ราชบุรีผลงานดีก็จริงแต่นครราชสีมาเวลาเจอทีมเกรดเดียวกันและเล่นในบ้านเนี่ยก็มักจะทำผลงานได้ดีนะเกมนี้ผมว่ามีสิทธิ์ลงเอยด้วยผลเสมอค่อนข้างสูงนะผมชอบเจ้าถิ่นนครราชสีมาคิดว่าเกมนี้จะไม่แพ้นะครับ ทีนี้มาดูคู่ถัดมาจะเป็นอินโดนีเซียลีกาวันนะครับก็ 15:30 น.บาริโตปูเตร่าครับทีมอันดับ 15 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซเมนปาดังทีมอันดับที่ 16 บาริโตปูเตล่า 21 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 10 มี 19 แต้มนะครับ 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดแล้วนะครับแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 1 ล่าสุดก็บุกเสมอเปอร์ซิกเคดิลี่ 1-1 แต่ผลงานในบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 เกม เกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นซาเทียทาม่านะครับ แนวรับมีอาดิยาดัฟฟ่านะครับอันเดอร์สันนัสซิเมนโตอัลเวสเลนาแล้วก็โนวานซาซองโก้นะครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์จะเป็นนาซานอไซดินนะครับมีเลวี่มาดินดาลิสกี้โพล่ามาติอัสไมเออร์แล้วก็โมเรลัตโตในขณะที่หน้าเป้าจะเป็นไจเม่ไคโอเซียรีนะครับศูนย์หน้าชาวนิคารากัว ทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างครับเซเมนปาดังทีมอันดับ 3 จากท้ายตาราง 21 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 12 มี 17 แต้ม 5 เกมหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดก็ เปิดบ้านเสมอมารุตยูไนเต็ดไป1-1 นะครับส่วนเกมเยือนผลงานของพวกเขาใน 5 เกมหลังชนะ 3 แพ้ 2 ก็ไม่ค่อยเสมอนะสำหรับทางด้านของเซเมนปาดัง เกมนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นอาร์เธอร์ออกุสโตนะครับแนวรับมีโคดี้ดีจินนะครับทินมาตริชลิสกี้อาเดเซียานะครับแล้วก็บีมาเล็กซ่าในขณะที่มิดฟิลด์เป็นโลซัสเซเตียวานะครับเฟริเป้ซาบี้อัลฮัสซันวาคาโซนะครับแล้วก็หน้าเป้า 3 แนวรุกนะครับ3แนวรุกจะเป็นคอร์เนริอุสจวตนะครับกาล่าปากาโมแล้วก็บรูโน่โกเมสศูนย์หน้าชาวบราซิลนะ การพบกัน 5 เกมหลังครับบาริโตปูเตล่าชนะไปถึง 4 เกมแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียว ล่าสุดก็เป็นการเจอกันก็เป็นเซเมนปาดังที่เปิดบ้านแพ้ให้กับบาริโตปูเตร่าไป1-2 เกมนี้น่าเสือก็ให้เจ้าถิ่นครับบาริโตปูเตร่าบังคับชนะเกิน1ประตูขึ้นไป1ประตูตอนนี้ อาจจะเชียร์ฟรีหรือเจ็บนิดนึงนะแต่ผมมองว่าบาริโตปูเตร่าเล่นในบ้านดีนะครับเซเมนปาดังช่วงหลังมันก็ลุ่มๆดอนๆนะเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นละกันบาริโตปูเตร่าผมว่า1ประตูมีนะเกมนี้แล้วก็ลุ้นประตูที่2ได้นะครับสรุปวันนี้ครับไทยลีก1คู่แรกเนี่ยเชียร์ไปที่เมืองทองเชียร์ไปที่เชียงรายนะเชียงรายเมืองทองเนี่ยผมว่าวันนี้แพงไปแม้ผลงานจะดีนะครับแต่ว่าเต็มที่ก็น่าจะแค่เบียดเบียดเท่านั้นเพราะฉะนั้นคู่แรกเชียร์ไปที่กว่างสงเชียงรายนะครับ คู่ที่2นครราชสีมาในบ้านน่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะผมชอบสวาทแคทเชียร์ไปที่นครราชสีมาเสมอก็เฮแล้วเฮนิดหนึ่งก็เฮครับส่วนอินโดนีเซียคู่แรกเนี่ย ก็เชียร์ไปที่บาริโตปูเตราเจ้าบ้านละกันผมมองว่า1ประตูไม่น่ามีปัญหาครับสุดท้ายจะชนะไปได้อย่างน้อยๆ1ประตูลุ้นประตูที่2อ่ะนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับแนวทางเพิ่มเติมหรือยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ไลน์แอดของเรา @ไทย33 เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับ @ไทย33 เป็นภาษาอังกฤษครับ